สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะโตโยต้า vigo ปี 05 นะคะ แต่คันนี้ได้แจ้งจดทะเบียนปี 06 ค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างแน่นๆ ค่ะ พร้อมขับใช้งานได้เลย เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อค แอร์เย็น ช่วงล่างหนึบๆ รถพร้อมขับ ราคา 118,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ รถอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เน้นไปตามสภาพตามราคากันนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วย ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ทางเราก็เพียงนำเสนอให้ท่านได้รับชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับในวันนี้ ได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ